ดันเป็นขบวนรถไฟของหนังสือพิมพ์ พอมาถึงนี้นี่เครื่องอะไรครับ
เครื่อง นับ และตั้งไฟ คือ เราจะนับ เราจะตั้งออกมานะสมมติว่าเราต้องการ50ฉบับหรือ100ฉบับ
ครับ ในแต่ละตั้ง
นะแต่ละตั้ง
อ่า
เราจะตั้ง สมมติว่า ตั้งละ25 25 4ตั้งก็เท่ากับ100
อ๋อครับ
หรือเราจะ คำสั่ง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ในเครื่องเนี่ยเราจะสั่งได้
ตอนนี้หนังสือพิมพ์ E2 สำหรับภาคใต้ก็ไหลออกจากแท่นพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่รู้ว่ากองบรรณาธิการทำกรอบอื่นๆเสร็จแล้วหรือยัง เดี๋ยวต่อกลับมาจะได้ตามมาดูที่นี่ด้วยค่ะ
ก็พูดกัน ฉันก็ฟังอยู่ ไม่คิดแค่เฝ้าดู ต้องรู้ว่ามันเป็นเช่นไร ฉันเห็นท้องฟ้าที่มันกว้างใหญ่ ไกลออกไปฉันยังอยากรู้ มีแค่เมฆหมอกหรือไม่ใช่
หลังจากที่กองบรรณาธิการนะคะทำหนังสือพิมพ์ทั้ง 6 กรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เริ่มทยอยกันกลับบ้านค่ะกองบรรณาธิการก็กลับมาเงียบสงบรอเวลาอีกคึกคักอีกครั้งหนึ่งวันพรุ่งนี้ค่ะนี่แหละค่ะวัฏจักรชีวิตของคนทำหนังสือพิมพ์
ค่ะ ค่ะและหลังจากที่นี่เงียบสงบลงแล้วนะคะเราก็จะตามไปหาพี่ประสานกับพี่แวนด้าค่ะที่ศูนย์การพิมพ์เนชั่นนะคะเพื่อที่จะไปดูหน้าตาของหนังสือพิมพ์ที่ออกมาจากโรงพิมพ์นะคะว่าจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรค่ะแล้วก็จะติดตามนะคะหนังสือพิมพ์ไปดูว่าเขาจะต้องไปผจญภัยกับใครแล้วก็ต้องมีกระบวนการอย่างไรนะคะกว่าที่หนังสือพิมพ์เนี่ยจะไปถึงมือของคนอ่านในเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะ
มันคือคำถามต่อไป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 แล้วฉันก็เดินไปตาม
ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่ากว่าที่จะเป็นหนังสือพิมพ์หนึ่งฉบับนั้น ผ่านมือใครมาบ้าง ไม่รู้ว่าต้องผ่านมือคนสักกี่คนนะครับ ตั้งแต่ช่างภาพมาจนถึงนักข่าว กองบรรณาธิการเรื่อยมาจนถึงโรงพิมพ์ ซึ่งทุกขั้นตอนคงบอกได้ว่าเป็นการทำงานที่แข่งกับเวลานะครับ ต้องแข่งกับตัวเองด้วย แถมยังต้องแข่งกับหนังสือพิมพ์คู่แข่งด้วยนะครับ แพ้แล้วก็ช้าไม่ได้แม้แต่เพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียว แต่ว่าวงจรของหนังสือพิมพ์ยังไม่จบลงเพียงเท่านี้นะครับ นี่คงบอกได้ว่าเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง เพราะว่าเมื่อหนังสือพิมพ์ออกมาจากสายพานของแท่นพิมพ์แล้วนะครับ หนังสือพิมพ์ต้องเดินทางต่อไป เพื่อไปถึงมือผู้อ่านในเช้าวันรุ่งขึ้น เพราะว่าถ้าหากว่าหนังสือพิมพ์ไปช้า นั่นก็หมายความว่าหนังสือพิมพ์ก็คงจะไม่แตกต่างอะไรจากกระดาษที่รอเอาไว้ชั่งกิโลขายเท่านั้นเอง หนังสือพิมพ์เดินทางอย่างไร ไปถึงมือผู้อ่านได้อย่างไร ติดตามกบนอกกะลาตอนกว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ตอน 2 ในสัปดาห์หน้านะครับ
ช่วงคำถามนอกกะลา
ร่วมสนับสนุนโดย Orange Talk Plan โทรนาทีละ 50 สตางค์ตลอด 24 ชั่วโมง ใช้ไม่หมด ทบไปใช้ในเดือนถัดไป เช่นเคยนะครับ ช่วงนี้เมื่อดูรายการจบแล้วก็เป็นช่วงคำถามนอกกะลากับ Orange ครับ หนังสือพิมพ์คมชัดลึกกรอบแรกที่ออกจากกองบรรณาธิการคือหนังสือพิมพ์ภาคใด กด KB1 ภาคเหนือ KB2 ภาคใต้ ทราบคำตอบแล้วส่งคำตอบมาที่ 489 0000 ผู้โชคดีจะได้รับรางวัล 5,000 บาทจาก Orange เฉลยคำตอบสำหรับสัปดาห์ที่แล้ว ชาวนาเกลือหรือเกลือได้ทั้งหมดกี่เกวียนคำตอบคือ KB1 11 เกวียน ชื่อผู้โชคดีคือคุณสมนึกยอดเถื่อนจากจังหวัดแพร่ ติดต่อรับของรางวัลได้ที่ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏให้เห็นอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ศุกร์หน้านะครับเป็นกว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ตอนที่ 2 คงจะไปตามหาคำตอบกันนะครับว่าหนังสือพิมพ์นั้นเดินทางไปถึงมือผู้อ่านได้อย่างไร แล้วจริงหรือเปล่าที่รถขนส่งหนังสือพิมพ์นั้นจะต้องซิ่งแบบไม่คิดชีวิต เพื่อให้หนังสือพิมพ์นั้นไปถึงปลายทางได้เพียงแค่ชั่วระยะเวลาข้ามคืนเท่านั้นเอง ค้นหาคำตอบได้กับกบนอกกะลาในวันศุกร์หน้านะครับ 2 ทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
จากสนามข่าวสู่กองบรรณาธิการ จนถึงสายพานของแท่นพิมพ์ นี่คือครึ่งทางของกว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ฉบับกบนอกกะลาเท่านั้นหนังสือพิมพ์ยังต้องเดินทางอีกไกลและลำเค็ญ ที่สุดท้ายอยู่ที่สถานีรถไฟสุไหงโกลกค่ะ กว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ฉบับกบนอกกะลาตอนที่2ศุกร์ที่ 15 เมษายนนี้ 2 ทุ่มครึ่งโมเดิร์นไนน์ทีวี